ครับ
ไปอีกหนึ่งเรื่องเรื่องสำคัญมากๆโรคน้ำคั่งในโพรงสมองเคยได้ยินไหมคะ
ไม่คิดได้ยินอยู่ครับจะเกิดในผู้สูงอายุใช่ไหม
ส่วนมากจะเกิดในผู้สูงอายุแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีใครสังเกต
อ่า
แล้วก็บอกอาการได้ไม่ชัดเจนทำให้คุณหมอเนี่ยอาจจะ
ครับ วินิจฉัยผิด
ใช่ค่ะเราไปดูเรื่องนี้กันค่ะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะร่วมกับโรงพยาบาลสุรินทร์จัดโครงการโรคน้ำคั่งในโพรงสมองในผู้สูงอายุจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมกุญชรสุภศรีอาคาร100 ปีการสาธารณสุขโรงพยาบาลสุรินทร์นายวีรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโรคน้ำคั่งในโพรงสมองในผู้สูงอายุสำหรับจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์แพทย์หญิงภการัตน์แสงกล้ารองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์บุคลากรพยาบาลจากโรงพยาบาลอำเภอต่างๆร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประจักษ์ศรีรพีพัฒน์หัวหน้าสาขาวิชาประสาทศัลยศาสตร์ภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวว่าได้มีการร่วมโครงการนี้กับโรงพยาบาลสุรินทร์จัดโครงการนี้ขึ้นค่ะเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้ป่วยและครอบครัวได้ทราบถึงความสำคัญของโรคนี้นะคะได้ทราบถึงอาการแล้วก็ได้ทราบถึงวิธีสังเกตอาการด้วยแล้วก็ตระหนักว่าโรคนี้เนี่ย ยังรักษาได้แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญที่บุคลากรสาธารณสุขได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะซึ่งเป็นประโยชน์มากๆต่อการปฏิบัติงานไปฟังเสียงของคุณหมอกันค่ะ
นะครับเราก็จะเป็นการจัดงานเหมือนกับสัญจร เราจะเตรียมอุปกรณ์ความรู้ทุกอย่างเนี่ยมาจากทางศิริราชนะครับแล้วก็มาร่วมมือกับทางที่นี่ที่นี่ก็มีหน้าที่เหมือนกับว่าแบ่งงานกัน หาผู้ฟังที่เราต้องการก็คือกลุ่มพลังอย่างประชาชนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะอสม.เนี่ยมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งนะครับ พอเวลาเขามาฟังกลุ่มเป้าหมายเราก็สามารถไปกระจายความรู้ต่างๆเราต้องการให้มันไปถึงประชาชนให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะนำไปสู่การรักษาที่ ลดภาวะอื่นๆซึ่งเราเข้าใจว่ามันเป็นโรคที่แท้มันเป็นแค่ผลของโรคนี้
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับก็บอกว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักโรคนี้และไม่ทันได้ระวังตัวซึ่งโรคน้ำคั่งในโพรงสมองในผู้สูงอายุเป็นโรคที่พบได้มากในผู้สูงอายุและทวีความสำคัญเป็นอย่างมากในสังคมปัจจุบันซึ่งก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมีประสบการณ์ทั้งการวินิจฉัยการผ่าตัดรักษาและการดูแลผู้ป่วยโรคน้ำคั่งในโพรงสมองเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและพบว่าโรคนี้เป็นสาเหตุของภาวะทุพพลภาพอีกหลายประการในผู้สูงอายุเช่นการเดินทรงตัวผิดปกติการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่และการเคลื่อนไหวที่ช้าลงไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กันครับ
ชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับที่จะได้รับความรู้นะครับในการคัดกรองในเรื่องของโรคน้ำคั่งในโพรงสมองนะครับซึ่งโรคนี้ก็ถือว่า มันเหมือนกับเป็นโรคที่เกิดขึ้นใน เป็นโรคใหม่สำหรับผมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งจริงแล้วทางด้านการแพทย์ก็ค้นพบมานานแล้วนะครับแต่เราจะต้องให้ความสำคัญและตระหนักรู้กับโรคนี้นะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของการใช้ ชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่น เหมือนที่คุณหมอได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของการก้าวเดินบ้างในเรื่องของการเป็นคล้ายๆอัลไซเมอร์บ้างกั้นปัสสาวะบ้างนะครับ
อืมคือจะบอกว่าไม่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลที่นำไปสู่การเคลื่อนไหว
ครับ
ที่ปกติผิดปกติของผู้สูงอายุนะคะคือลองสังเกตดูค่ะลองสังเกตผู้สูงอายุดูถ้าเขาเริ่มผิดปกติจากเดิมเนี่ย
ที่ผิดปกติ เคลื่อนไหวช้าลงนะครับหรือ่ว่ามีอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ใช คือไม่ต้องรอให้หนักหรอกแค่รู้สึกว่าเขาเริ่มเดินไม่ตรงแล้วเนี่ยพาไปพบคุณหมอเลยดีกว่า
ไปหาคุณหมอใช่ครับผม
ค่ะ